ในมุมมองของ Creative Commons นั้นเขาบอกว่า some rights reserved some right ก็คือสิทธิบางอย่างเขาจะสงวนไว้ ไม่ใช่ทุกอย่าง มันต่างกับสัญญาประเภทลิขสิทธิ์หรือ copyright นะครับ some right reserved นะครับ อาจารย์บางท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า copy left มันมีคำว่า copyright ใช่ไหมครับ อีกฝ่ายนึงคือ copy left คือไม่มีอะไรเหลือให้ก็สงวนสิทธิ์เลย เอาไปใช้ได้หมด อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็น copy left เสมอไปนะครับ มันจะมีสิทธิ์บางอย่างที่เจ้าของสื่อเขาสามารถสงวนได้นะครับ ง่ายๆก็คือท่านอาจารย์ครับ ในการประกาศสิทธิ์แบบ Creative Commons หรือแบบ ซี ซี นะครับ แบบ Open อา เอ เลย คนใช้เอาไปทำอะไรก็ได้ เราไม่หวงอะไรเลย เราจะเรียกตรงนี้ว่า ซี ซี ศูนย์ หรือ ซี ซี ศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นรูปคนครับ ซี ซี บี วาย เมื่อมีการใช้ บี วาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พื้นฐานของ Creative Commons จะหมายถึงเจ้าของสิทธิ์ เจ้าของสื่อจะเป็นเจ้าของสื่อนั้นเสมอไป แต่เขายอมให้เราเอาไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องขอก่อน แต่ต้องอ้างอิงถึงแหล่งที่มา ดังนั้นไม่ใช่ว่าเห็น ซี ซี บี วาย นี้ปุ๊บอาจารย์บอกโอ้โหเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องขอใครก่อน ไม่ต้อง reference กลับ ไม่ต้องอ้างอิง ถ้าอาจารย์ไม่อ้างอิงก็ยังผิดนะครับ ยังผิดอยู่นะ เพราะเขาไม่ได้ประกาศให้มันเป็นทรัพย์สินสาธารณะ เขายังเป็นเจ้าของอยู่ ดังนั้นเมื่อเขาเป็นเจ้าของอยู่ เราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของนะครับ ทีนี้มันก็มีสัญลักษณ์ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์ บี วาย ลูกคน เอส เอ และเป็นลูกศรชี้กลับ ถ้ามีอย่างนี้ปุ๊บ ความหมายจะถูกขยายไปอีกครับ คือเอาไปใช้ได้ ขอฉันก่อนนะ แต่เมื่อคุณเอาไปใช้คุณจะดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่ คุณต้องปะโลโก้นี้เข้าไปด้วย ต้องเหมือนอย่างนี้ บี วาย เอส เอ ห้ามไปเปลี่ยนเงื่อนไข เงื่อนไขใน Creative Commons มีรวมๆแบบหลักๆอยู่เจ็ดแบบ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับ บี วาย เอส เอ คือแก้ไขได้ แต่ต้องปะโลโก้เดิม หนักกว่านั้น บี วาย เอ็น ดี ห้ามแก้ไข เอาไปใช้ยังไง เอาไปใช้ทั้งรุ่น เช่น อาจารย์ไปเจอ PowerPoint ของอาจารย์ที่เก่งมากจาก เอ็ม ไอ ที อาจารย์รู้ว่าสมมติเขามี หนึ่งร้อย สไลด์ สไลด์ที่ หก เจ็ด แปด อาจารย์เอามาใช้ได้ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ไป สไลด์เขาให้เหลือเฉพาะหน้าหกเจ็ดแปดอาจารย์ต้องดาวน์โหลดมาทั้งร้อยสไลด์ แล้วก็เอาไปให้ลูกศิษย์ดู นะครับแต่ถ้าเป็น บี วาย เอส เอ เนี่ยอาจารย์มาหั่นให้เหลือหน้าหกเจ็ดแปดได้ นะครับ ต่อไป บี วาย เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี ก็คือ non commercial ห้ามไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่เอามาผสมผสานกันเช่น บี วาย เอ็น ซี เอส เอ บี วาย เอ็น ซี เอ็น ดี ท่านอาจารย์ครับคร่าวๆมันมีแค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้จักและอยู่กับมันได้ ชีวิตเราจะปลอดภัยขึ้นอีกเยอะเลย ปัจจุบันนี้มีสื่อที่ประกาศสิทธิ์แบบ Creative Commons ทั่วโลกอาจารย์ว่าประมาณกี่สื่อทราบไหมครับ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านสื่อ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านสื่อจะต้องมีบางอย่างนะที่เราใช้ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตให้อาจารย์ดูนะครับว่ามีอะไรใช้ได้บ้างนะครับ ทีนี้ Creative Commons ยังมากับการประกาศสิทธิ์แบบนี้ครับท่านอาจารย์ครับ Free Cultural Works คือเป็นอย่างนี้ครับท่านอาจารย์บางครั้งผมประกาศสิทธิ์เป็น Creative Commons แล้ว เมื่อประกาศปุ๊บผมยอมให้คนอื่นมาใช้ได้ ด้วยบางเงื่อนไข แต่บางครั้ง มีสมมติผมวาดภาพออกมาสวยมาก ภาพเพ้นผมเหมือนแบบปิกัสโซวาดปิกัสโซวาดรูปใช่ไหมครับโอเคปิกัสโซแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ museum ที่ลอนดอนเอาภาพผมไปแปะไว้ แล้วคนเริ่มมาดูแล้วซึ้งเหลือเกินภาพที่ผมวาดดูแล้วน้ำตาไหลเลย มันสวยสุดๆถามว่า museum สามารถถ่ายภาพรูปวาดของผมเอาไปแจกได้ไหม เอาไปขายได้ไหม คำตอบคืออาจจะไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการประกาศของผมนะครับเช่นเขาเอาไปขายแล้วมีเงินเข้ามาเข้ากระเป๋าเขา อาจจะเป็น บี วาย เอ็น ซี ผมประกาศไว้ non commercial เขาทำงานปุ๊บเขาไม่ได้ทำตามสัญญาที่สัญญาไว้กับผมเลยเขาไปขายเพื่อได้เงินใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเงินนั้นจะเป็นเงินเอาไปบริจาคการกุศลผมไม่แคร์คุณกลับมาเลยเป็นรายได้แล้วดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมไม่ยอม แต่ทีนี้ ผมไม่ยอมเพราะเขาพูดลำบากเนื่องจากผมรู้ว่า museum ส่วนใหญ่เขาทำเพื่อการศึกษาเพื่อความบันเทิงของคนส่วนใหญ่ ผมจะประกาศโลโก้นี้เข้าไปด้วย นะครับ Free Cultural Works ก็คือถ้าเอาสื่อของผมไปใช้เพื่อ กิจกรรมที่เป็น cultural ครับวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ผมยอม ผมยอมนะครับอันนี้จะมาคู่กับสัญลักษณ์ Creative Commons บางอย่างนะครับแล้วในประเทศไทยคนไม่ค่อยพูดตรงนี้กัน ในทางกลับกันถ้าผมไม่ยอมให้เป็น cultural work นะครับมันจะมีเครื่องหมายอันนี้ ดอกจัน นะครับถ้ามีดอกจันนี่คือไม่ยอมให้เอาไปใช้เป็น cultural work ไม่ยอมไปใช้ไม่ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ท่านอาจารย์ดูนะครับ ทีนี้ ต้องขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์ทุกท่านนิดหนึ่งข้อมูลที่มีนะครับผมจะมีเว็บลิงก์อธิบาย บางลิงก์จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักผมขอโทษ สาเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับในปัจจุบัน Creative Commons ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆกฎหมาย Creative Commons ปัจจุบันเขาเรียกว่าเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ในประเทศไทยนั้นข้อมูลหลายๆอย่างจะเป็นสำหรับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ดังนั้น ผมหาข้อมูลที่มันชัดเจนมาให้อาจารย์เป็นภาษาไทยมานะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตอาจารย์จิ้มดูบางลิงก์จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมดูเองแล้วภาษาอังกฤษอาจารย์ดีกว่าผมมากโอเคนะครับ อาจารย์ครับในรูปนี้ถือว่าเป็นปฐมบทของการแบ่งปัน ซี ซี ศูนย์ ซี ซี ศูนย์ คือการยอมให้คนอื่นเอาไปใช้ ไม่ต้องขอก่อนไม่ต้องอ้างอิงก็ได้ นะครับจะไปใช้เพื่อ cultural work ก็ได้ถ้าเราใส่โลโก้สีเขียวนั้นเข้าไป นะครับแต่มันมีคำนี้ด้วย พี ดี Public Domain Public Domain Public แปลว่าสาธารณะ Domain อาจจะหมายความว่าชิ้นงาน Public Domain อันนี้คือเจ้าของ สละแล้วซึ่งความเป็นเจ้าของ สิ่งนั้นเอาไปเลยเอาไปทำยังไงก็ได้ตามใจคุณเลยไปใช้ในรูปแบบที่คุณชอบเลยจะไปดัดแปลงทำซ้ำแก้ไขกระจายต่อขายให้ได้เงินก็เอาไปใช้ใช้ได้เลย นะครับปัจจุบันถ้าอาจารย์ลองเข้าไป Google แล้ว search อะไรก็ตามแล้วอาจารย์ลองใส่คำว่า public domain เข้าไป อาจารย์อาจจะได้เข้าไปเจอเว็บบางเว็บซึ่งเป็นลายแทงครับแล้วก็จะมีสื่อการสอนดีๆที่ประกาศเขียนเป็น public domain อย่างถูกต้อง คำว่าถูกต้องของผมคือ ไม่ใช่เว็บที่หมกเม็ดเขียนว่า public domain แต่เขียน copyright ไว้ข้างล่าง อาจารย์ต้องดูให้ดีนะครับบางเว็บมันทำอย่างนั้นจริงๆนะโฆษณาชัดเลยข้างบนว่าเป็น public domain แต่ข้างล่างเขียนว่า all right reserved โอ้ยเว็บพวกนี้นี่ผมประณามมากเลยนะ ทำให้คนสับสน แล้วผมจะไม่กล้าใช้สื่อจากเว็บนั้นแต่มีบางเว็บครับที่ประกาศตนเป็น Public Domain อย่างแท้จริงเช่น เว็บนี้ครับ europeana dot e u ถ้าสมมติอาจารย์ท่านใดสอนยุโรปศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะชอบเว็บนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านอาจารย์ดูนะครับ Europeana เป็นเว็บคลังสื่อหลากหลายประเภทมากของยุโรป เกี่ยวข้องกับยุโรปเป็นหลักนะครับแล้วก็ประกาศตนเป็น Public Domain ดังนั้น หลายๆอันจะเป็นภาพนิ่งบางอันเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพดุกดิก เป็นวิดีโอเป็นไฟล์เสียง อาจารย์สามารถมา search ได้นะครับ บางอันเป็นข่าวนะครับ ผมผมขอให้อาจารย์ไปดูเองนะครับ ภายหลังก็แล้วกัน มีการฟิลเตอร์ภาษาได้นะครับ ถ้าอาจารย์สมมุติว่าทำเกี่ยวกับภาษารัสเซียนะครับ มันก็มีฟิลเตอร์ นะครับ ที่เป็นภาษารัสเซีย คือทำได้หลากหลายอย่างมาก นะครับ ตรงนี้ถ้าท่านอาจารย์ไปดูนะครับ ก็อาจจะเจอสื่อที่ เหมาะกับบริบทของท่านอาจารย์ Europeana นะครับ ลิงก์ มีให้แล้ว ลิงก์บนคือคำอธิบายครับว่า ซี ซี ศูนย์ นะครับ หรือ Public Domain คืออะไร นะครับ ซึ่งข้อมูลที่กำลังจะปรากฏนี้ อย่างที่ผมเรียนขอโทษท่านอาจารย์ไป มันเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ No rights reserved ซี ซี ศูนย์